ครับ ตอนนี้มาถึง Sudirman ครับ ก็น่าจะเป็นย่าน เหมือนสาทรหรือเปล่าครับ เพราะเห็นโรงแรม All Season Mandarin ธนาคาร UOB อยู่ตรงนี้เยอะมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูร้าน อาหารเครื่องดื่ม อันนี้ก็น่าสนใจนะครับเนี่ย แก้วละ100เดียวเองครับ ก็ไม่แพงนะครับ ของกินของใช้ ของใช้ยังไม่เห็น เห็นแต่ของกินครับ เห็นแถวนี้จาก Google ว่ามีห้างสรรพสินค้า เดี๋ยวผมก็จะลอง เดินเดินดูรอบๆนะครับ ว่ามีห้างอะไรบ้าง มีร้านอะไรน่า ที่จะลองบ้าง เพราะโซนตรงนี้นี่ก็มีตึกใหญ่ๆเยอะอยู่เลย อยู่หลายตึกครับ แล้วก็มีคนเยอะมากเลยครับ <laughs> มีเหมียวเหมียว ว่าไง <laughs> เจอห้างเซ็นทรัลในจาการ์ตาครับ จะอยู่ใกล้กับโซนน้ำพุเหมือนเป็นวงเวียนที่เป็นศูนย์กลางของย่านเศรษฐกิจ ซึ่ง เราสามารถเดินมาได้นะครับ จากสถานี Sudirman ครับ ให้ทายครับว่าอยู่ประเทศไทย หรืออินโดนีเซียครับ คือเหมือนประเทศไทยเกือบ 100% เลยครับ ห้างเซ็นทรัลครับ ในย่าน Sudirman ครับ ก็จะเป็น ห้างสรรพสินค้าในใจกลางเมืองที่ผมเดินผ่านๆมาแซวว่าเหมือนกับสาทรนะครับ คือ เหมือนกับว่า ย่านนี้รวมโรงแรมแมนดาริน เคมปิน All Season มีหลายโรงแรมแล้วก็มี ศูนย์ แสดงรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็น BMW Mercedes-Benz มีเยอะมากๆนะครับ ก็เป็น ย่านที่ น่าสนใจตรงที่ว่าถ้าใคร มาทำงานที่นี่แล้วรู้สึกว่าอยาก กลับบ้านคิดถึงประเทศไทย ผมว่ามาที่นี่ก็เหมือนกับมาเซ็นทรัลเวิลด์ครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้นต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่า เขาจะมีอะไรบ้าง เหมือนประเทศไทยเกือบ 100% เลยครับ แต่ว่าคนน้อยมากน้อยจน เรารู้สึกได้ว่าถ้าน้อยแบบนี้เนี่ย เศรษฐกิจคงแย่แน่ๆนะครับ ก็มีร้านขายของ ทั้งเสื้อผ้า เครื่องสำอาง เครื่องใช้ มีเกือบหมดเลยครับ มินิโซะ ข้างบนนี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นเหมือน ศูนย์ พวกเครื่องเสียงอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูกันครับ คืออยากจะบอกว่า ถ้า ไม่พูดว่านี่คือ อินโดนีเซียเราก็จะนึกว่านี่คือเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ก็จะมีช็อปโซนี่ซัมซุง ฟูจิ อยู่หลายแบรนด์ครับ กล้องนิคอนก็มีครับ มีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขายครับ เป็นยี่ห้อ NIU ครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กกลาง แล้วก็มีจักรยานด้วยครับ เขาใช้เป็นแบตเตอรี่ แล้วก็มีแบบถอดออกไปชาร์จหรืออย่างไรเนี่ย ถือว่าอินโดนีเซียเขาก็นำสมัยไปเยอะเลยนะครับ โอ้จักรยานนี่ เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยครับ DJI ก็มีครับ แต่ว่าคนน้อยมาก ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ